ป้าอะไรนะครับ
ป้าเขาแบบเขาถามทำไมถึง เออทำไมถึงเปลี่ยนทรงผม
อ่ะแล้วคุณบอกว่าอะไร
อ่ะ ก็บอกว่าเอาเปลี่ยนปลอมปลอมตัวเฉย
อ๋อ แต่ทุกคนเขาก็จำคุณได้นะคุณอยากปลอมตัวจริงๆไหมล่ะ
ๆไม่เอาทำไมต้องให้อยากให้แบบสีผิวขาวอ่ะทำไมอ๋อชอบผิวขาว
ผมยังไม่ได้พูดเลยว่าจะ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 ให้ข่าวผมยังไม่ได้พูดเลยเลย
นี่ก็บอกนี่ก็พูดนะนี่ก็พูดอ่ะนี่ก็คือพูดอ่ะแบบทำไมไม่ซื้อบัตรดีใจทำไมไม่ซื้อบัตรนี่คือพูดนะ
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย เอ้า ไม่ใช่ผมยังไม่ได้พูดเลยว่าจะให้คุณผิวขาวจะอะไรผมยังไม่ได้พูดเลยเลยผมแค่บอกคุณอยากปลอมตัวจริงๆไหมล่ะ
ซื้อบัตรทำ ไมทำไมให้ซื้อบัตรทำไมอ่ะ
ไม่รู้ก็เผื่อ
แล้วให้ซื้อบัตรทำไม
เผื่อผมได้เจอคุณนรกเขาไง
เจออะไรทำไมอะคุณก็เจอได้คนเดียวคนอื่นก็เจอไม่ได้อ่ะ
อ้าวทำไมทำไมผมถึงเจอได้คนเดียวอะ
คุณเป็นคนจ่ายเงินอ่ะ
ก็คือทุกคนทุกคนที่จ่ายเงินให้คุณก็คือจะได้เห็นหมดเลยเหรอ
มันมีเวลาเนาะ
เอาผมจะจะได้ฟังอีกนานแค่ไหนอะ
แล้วคุณอยากฟังนานแค่ไหนอะ แล้วถามทำไมก็ถามไงว่าอยากฟังนานแค่ไหน
เคฟซีไม่น่ามี
ก็แล้วแต่คุณแล้วกันแล้วแต่คุณแล้วกัน
นะ ไม่
อ๋อผมนัดแก๊งหนึ่งคนนี้ป่ะอะไรนะครับว่าไงนะว่าไงนะ
ก็แล้วแต่ ไม่ก็แล้วแต่เธอเธออยากฟังนานแค่ไหนอะ
คุณพูดแล้วนะแล้วแต่ผมอะพูดแล้วนะ ได้จำไว้ ฮัลโหลครับอยู่ไหนครับ
อยู่แลนด์ชมพูครับ
แลน แลนชมพูอ๋อแลนคุณใช่ไหมโอเคครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปโอเคครับ
ครับใช่
แล้วอันนี้คือคุณคุณง่วงเหรอครับว่าไงครับ
คุณ ไม่คุณนะคุณเข้าใจหรือเปล่าคือนรกอะนรกก็คือแบบจะคุยกับคุณแค่คนเดียวคุณเข้าใจไหม
ครับครับ โอเค
ใช่หรือว่าแบบคุณแบบชอบแบบให้แบบนรกไปคุยกับหลายๆคนอย่างเงี้ยเหรอ
รู้ผมผมจะรู้ตัวคุณได้ไงล่ะผมจะรู้ได้ไงอ่ะ
นี่คุณอันนี้คุณโง่หรือเปล่าหรือว่าคุณแกล้งโง่อะ
โอ้โห พูดว่ะ
อันนี้คุณคือแบบคุณไม่รู้จริงๆเหรอ
ไม่รู้ว่าอะไรครับ
ก็ก็ก็ไม่รู้ว่าอะไรเออก็ไม่รู้ก็ไม่รู้ว่าอะไรไงก็
เอ้าไม่ไม่รู้ว่าอะไรครับ
ก็ไม่รู้ เออไม่รู้แหละไม่รู้ก็ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ไม่รู้ไม่รู้แล้วคือคุณจะพูดแล้วคุณจะยิ้มทำไมเนี่ยสรุปไม่รู้เรื่องอะไรครับก็ผมไม่รู้จริงๆเนี่ย
เอาทำไมก็ พูดแล้วยิ้มไปอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้หรอแบบต้องพูดแล้วแบบต้องตึงอย่างต้องตึงตลอดอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อคือ คืออารมณ์ดีเหรอครับถูกไหม
เปล่าอารมณ์ก็อารมณ์ดีตลอดนะไม่เคยอารมณ์ร้อนเลย
ครับครับเชื่อครับ
ใช่ แล้วคุณชอบแบบไหนอ่ะ
ไม่ไม่รู้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงบ้างครับ เจ เจ็ด ตอนนี้
โอ้คุยติดสาวจัดบอสผม
โอ้
น้องๆกำลังงอมอยู่เลยครับ
น้องๆกำลังงอมเลยโอ้โห
พี่หมึกพี่หมึกเคลียร์หน่อยพี่หมึก
ไอ้เหี้ยมึงเอาไอ้ที่มาทำไมเนี่ย
ไม่พี่ซินแกไปคุยกับไดเมียนว่าอย่างนู้นอย่างนี้แกคุยไปเรื่อยจัดเลยพี่เคลียร์กันหน่อยดิ
ไม่
แล้วมึงเอามันไปคุยได้ทำไมมึงเอามันไปคุยได้ทำไมมึงก็รู้ว่ามันเลือน
กูไปเองกูไปเอง
เขาไปเองผมไปขี่เจอผมขี่ไปเจอเขาพอดีผมรีบแทงเขามาเลยเขาพูดไปเรื่อยจัด
ไอ้เหี้ยกูไม่อยากให้ตีกันนะมันตีกันนะมันไม่มีผลประโยชน์อะไรเลยถูกไหมอ่ะเราได้ airdrop จริงเราธนาคารฟรีก็จริงอ่ะถูกไหมแต่หลังจากนั้นเราได้อะไร ก็ไม่ได้อะไรถูกปะไอ้เหี้ยมันก็มีแต่
แล้วมึงไปเลือนอะไรมึงแล้วมึงมึงไปมึงไม่เกี่ยวอะไรกับเขามันคือเรื่องของเขากับ เอ็ม ดีตอนเนี้ย
พี่เป็นไรน่ะเออ
ผมไม่บอกพี่ตั้มเฉยว่าเอออย่าตีกันเลยพี่ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าตีกันเลย
ทำไมพี่ซินชอบเป็นพระเอกวะพี่เป็นไร
มิโกะมาปิดคอมดิ มาปิดคอมมันดิ
อะไรวะไอ้เหี้ยกูไม่อยากให้คนมาตีกันน่ะ
ไอ้เหี้ย
แม่งชอบเป็นพระเอกกูเกลียดจิ้มหายเลยผู้พระเอกเนี่ยเวลาตอนเมาเนี่ย
ไม่ใช่มิโกะมิโกะเป็นแฟนจะบอกนิโกะ
ไอ้สัตว์เดี๋ยวกู
มาปิดคอมมันดิ
ไม่มึงชุบกูดิเดี๋ยวกูไปสภาเดี๋ยวกูคุยแม่งเอง
นั่นนั่นพี่หมึกคือคนเลี้ยงกูปล่อยทิ้งน้ำเลยแหละกูปล่อยจริงนะพี่ไม่หยุด
เอาแม่สองหนึ่งไหวไหมเอาเชี่ยสองหนึ่งกูไหวเอาไหม
มามึงมามึงมามึงมาไอสัตว์มึงมา เหี้ย
สอง